ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວຍແດ່ພີ່ນ້ອງ ຊ່ວຍແດ່
นี่คือเสียงฮ้องขอความช่วยเหลือจากพี่น้องชาวลาวที่ประสบปัญหาน้ำท่วมบ่ต่างจากประเทศไทยของเฮา และนี่คือข้อดีของการเกิดเป็นคนไทย ในโลกนี้ประเทศที่มีน้ำใจที่สุดน่าจะเป็นประเทศไทย เมื่อมีภัยธรรมชาติในประเทศ ประเทศไทยจะมีเหล่าฮีโร่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกู้ชีพกู้ภัยหน่วยช่วยเหลือต่างๆ ที่อุทิศตนช่วยเหลือชีวิตของคนอื่น ยามที่ตกทุกข์ได้ยาก แม้ตัวเองลำบากก็ตาม ประเทศไทยเป็นประเทศที่คนซัพพอร์ตกันมากที่สุด บ่ว่าสิเป็นเงินทอง ข้าวของเครื่องใช้ สิเห็นน้ำใจคนไทยก็ต่อเมื่อภัยพิบัติมา และไทยบ่ได้ซอยแค่ไทย ยังซอยเพื่อนบ้านอีกด้วย ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆ ที่ปฏิบัติหน้าที่ทั้งทหาร ตำรวจ และพี่น้องกู้ชีพกู้ภัย ให้ปฏิบัติหน้าที่รอดปลอดภัยจากภัยพิบัติ และช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยให้ปลอดภัยทุกคน ที่นี่ประเทศไทย